เดี๋ยวนี้อยากจะ เสนอวิธี การทำสมาธิ ที่ อาตมาเองก็พอใจ เลือกแล้วพอใจ ที่จริงก็ไม่เชิงเลือกอะไรนะพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ ด้วยว่า อานาปานสติ เป็นสมาธิ ที่เหมาะสมที่สุด ที่ไม่มีความวุ่นวาย ไม่ฉุกละหุกคลุกคลักอะไร แล้วเราดูตามพระพุทธประวัติพระพุทธองค์ก็เจริญอานาปานสติ ตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ทรงสรรเสริญอานาปานสติว่าอย่างยิ่ง เรื่องปลีกย่อยยังมีว่าเมื่อพระพุทธเจ้ายังเป็นเด็กๆ ก็ได้เคยทำอานาปานสติเมื่อวันแรกนาขวัญอะไรเหล่านั้น นี่มันก็เป็นที่แน่นอนว่าพระองค์ทรงสรรเสริญพอใจแนะนำอานาปานสติ คือกำหนดลมหายใจ มีลมหายใจเป็นอารมณ์สำหรับกำหนด ที่จริงนั่นกำหนดอารมณ์อาการอารมณ์อะไรก็ได้ แต่เพียงสักว่าเป็นสมาธิบ้างแล้วก็กำหนดอารมณ์อะไรก็ได้ ในหนังสือชั้นหลังชั้นวิสุทธิมรรคเนี่ยมีตั้ง40อย่าง50อย่าง แต่ก็ไม่มีอย่างไหนที่จะดีไปกว่าอานาปานสติ เพราะว่ามันมีอยู่ในแล้วอยู่ในภายใน ลมหายใจเนี่ยมันมีอยู่แล้วในภายในพอจะกำหนดก็กำหนดได้ ถ้าจะไปกำหนดกสิณกำหนดอสุภหรือกำหนดอะไรที่มัน ต้องไปหาต้องไปทำขึ้นมาต้องไปหาต้องหอบต้องหิ้ว เจอหิ้วดวงกสิณอยู่นี่กันดู ชอบคน ที่อารมณ์ของสมาธิที่สะดวกที่สุดที่มีอยู่แล้วในภายในก็คือลมหายใจนั่นเอง กำหนดลมหายใจจึงเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดประหยัดที่สุดได้ผลดีที่สุดสงบระงับเงียบไม่โกลาหลวุ่นวายที่สุด จิต ทำหน้าที่ เป็นสติจิต ที่เป็นสตินะจิตที่มีเจตสิกธรรมเป็นสตินะจิตนี่จะเป็นตัวกำหนด ลมหายใจ ธรรมดา จิตจะรู้สึกอยู่ต่ออารมณ์รอบด้านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือทางจิตใจเองนั่นแหละอยู่ เป็นธรรมดา ที่เลิก จับตัวมากำหนดลมหายใจ ที่หายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกอยู่ ลมหายใจ เหมือนกับวิ่งหรือแล่นอยู่ในท่อ ที่หายใจ เราสมมติเอาว่ามันตั้งต้นที่ จมูก ปลายจมูกเนี่ย แล้วสุดข้างในก็สมมติเอาว่าที่สะดือ ไม่ใช่เรียนวิทยาศาสตร์ไม่ต้องว่ามันจริงแท้ที่สะดือที่อะไร แต่เอาตามความรู้สึกที่พอจะรู้สึกได้ง่ายๆว่า ข้างในนั้นสุดที่สะดือข้างนอกสุดที่จะงอยจมูก มีลมหายใจวิ่งอยู่ระหว่างสองจุดนี้ วิ่งไปวิ่งมาคือวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ระหว่างสองจุดนี้ แล้วก็กำหนดจิตเหมือนกับวิ่งตาม เหมือนกับวิ่งตาม เข้าก็กำหนดว่าตาเข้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 าหยุด แล้วก็ออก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 แล้วสุดก็เข้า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 แล้วสุด วิ่งตาม สมมติเรียกให้จำง่ายๆว่าวิ่งตาม ระยะแรกนี่ก็เรียกว่าวิ่งตาม จนทำได้ อย่าตั้งใจให้มากให้เครียดเกินไป แล้วก็อย่าปล่อยจิตใจให้มันหลวมเกินไป ตั้งใจพอดีพอดีมันจะกำหนดได้ แล้วก็ฝึกไปจนกว่าจะทำได้ในขั้นต้นคือว่าวิ่งตาม ถ้ามันกำหนดยากก็หายใจแรงๆก็ได้ให้มันหายใจมีเสียงก็ได้ มันจะได้มีเสียงช่วยก็อีกแรงหนึ่ง ในการหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออก เรียกว่าจิตเกาะอยู่แต่กับลมหายใจ ไม่ได้วิ่งไปในทิศทางไหน อย่างนี้ถ้าทำได้แล้วมันก็เริ่มเป็นสมาธิ ก็เป็นสมาธิในชั้นริเริ่ม บางคนเขา พอสักว่าทำแล้วไม่ได้ก็เลิก <laughs> บอกว่า เหลือวิสัยไม่ทำไม่ได้เหลือวิสัยของเขานี่คือคนโง่ พอสักว่าทำเข้าแล้วก็ว่าเหลือวิสัย มันก็ต้องพยายามพยายามพยายามจนให้มันได้ นี่ตอนแรกที่สุดไม่ได้ยุ่งยากลำบากอะไรเพียงกำหนดลมหายใจเหมือนกับวิ่งตาม ไล่ตามวิ่งเข้าวิ่งออก ถ้าว่ามันเหลวมันพลาดมันเหลวคือจิตมันไปอยู่ที่อื่นเสียก็ทำใหม่เท่านั้นแล้วไม่ต้องมีอะไร ทำใหม่อ้าวมันหนีอีกมันพลาดอีกก็ทำใหม่พลาดอีกก็ทำใหม่ ขอให้ รู้ซะเลยว่ามันอย่างนั้นเองมันอย่างนั้นเองไม่ใช่ว่าเราไม่มีบุญเราไม่มีนิสัยทำไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นให้มันโง่ มันจะทำได้ทุกคนแหละ ให้เปรียบเทียบเหมือนอย่างว่า ขี่รถจักรยาน ใครที่มันเอารถจักรยานมาจับแล้วขี่ไปได้เลยทีเดียวครั้งแรก นู้นจะไม่มีใคร มันจะต้องขี่จับแล้วขี่แล้วทำแล้วมันก็ล้มมันก็ล้มเป็นธรรมดา ทีนี้มันก็อีกมันก็พยายามอีกมันก็ล้มอีกพยายามอีกมันล้มอีก แต่มันล้มยากเข้ามันล้มยากเข้าจนมันไม่ล้มจนมันไปกกกักกกกักกกกักไปได้ แล้วพยายามอีกพยายามอีกจนมันขี่เรียบไปได้จนมันลอยมือก็ได้อย่างนี้นั่นน่ะคือ อุปมาที่จะพอเปรียบเทียบกันได้กับว่า ในการที่จะจับจิตมาเป็นอารมณ์สำหรับสมาธิแล้วฝึก มันต้องล้มอย่างนั้นแหละมันต้องล้มอย่างนั้นแหละ มันจะล้ม ไม่ใช่เจ็บปวดเหมือนกับขี่รถจักรยานล้มนั่น ขี่รถจักรยานล้มนี่หน้าแข้งกระลอปอเปิก แต่ว่ากำหนดลมหายใจ ล้มเหลวไปบ้างนะมันไม่เป็นไรนี่มันก็เรียกมาใหม่มาทำใหม่กำหนดใหม่หายใจให้แรงขึ้นหายใจให้ดัง จนมันหนียากถ้าเราหายใจแรงดังขึ้นจิตมันหนียาก แล้วมันก็ค่อยๆเบาได้ค่อยๆเบาได้ค่อยๆละเอียดลงได้ค่อยๆละเอียดลงได้ จนกระทั่งว่าเหมือนกับไม่ได้หายใจแต่ก็ยังกำหนดได้อยู่ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก นี่เรียกว่าขั้นตอนแรกที่สุดวิ่งตาม ทำได้ เพียงแค่นี้มันก็เป็นคนที่มีร่างกายสงบระงับ มีจิตใจสงบระงับ คุ้มค่าแต่แล้วคุ้มค่าแต่แล้ว ทีนี้ว่าจะต้องทำต่อไป ก็ถ้าทำอย่างที่วิ่งตามวิ่งตามนี่ได้แล้วต่อไปก็ขยับบทเรียนให้มัน ยากขึ้นอีกหน่อยคือไม่วิ่งตามนะแต่จะเฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง จุดที่เหมาะสมที่จะเฝ้าดูเพียงที่เดียวก็คือที่จะงอยจมูกนั่นเอง นี่กำหนดที่มันผ่านจะงอยจมูกจะเข้าหรือออกก็ตามรู้ว่ามันผ่าน สูดผ่านเข้าสูดผ่านออกสูดผ่านเข้าสูดผ่านออกสูดนี่เลยจุดเดียวอยู่ที่จุดเดียวไม่ได้วิ่งตาม มันทำได้ยากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งคือมันเป็นนี่อีกหน่อยก็ทำยากอีกหน่อยหนึ่งแต่แล้วมันก็ทำได้ นี่เพียงแค่นี้มันก็เรียกว่าสงบระงับ กว่าธรรมดา <coughs> นี่จุดที่มันกำหนดจุดที่กำหนดนั่นแหละ กำหนดให้เกิด นิมิต ซึ่งไม่ใช่ของจริง แต่ว่ากำหนดด้วยจิตสร้างขึ้นด้วยจิตให้ว่าที่จุดนั้นนะมันมีดวง สีเขียวสีแดงสีเหลืองดวงขาวดวงอะไรก็ได้ว่ามันโชติช่วงอยู่ที่ตรงจุดนั้นก็แล้วกัน ถ้ารักษาไอ้ ภาพหรือดวงนั้นไว้ได้ก็เรียกว่ามันสูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ละเอียดประณีตขึ้นมาชั้นหนึ่งความสงบระงับความเป็นสมาธิก็มากอีกชั้นหนึ่ง กำหนดดวงนั้นไว้ได้ ตามที่ต้องการ นี่สมาธิยิ่งลึกลึกเข้าไป ถ้าได้แล้ว สร้างนิมิต ขึ้นมาได้แล้วอย่างนี้ทีนี้ก็เลื่อนขึ้นไปถึงขั้นที่ว่า บังคับนิมิตนั้นให้เปลี่ยนรูปเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ เช่นว่าดวงขาวนี้ มันขาวใหญ่ออกไปหรือขาวเล็กกลับมาให้มันลอยออกไปมันลอยกลับมา น้อมจิตไปอย่างไรก็เห็นภาพอย่างนั้น นี่เรียกว่า ละเอียดขึ้นถึงขั้นที่มันละเอียด แล้วเลือกเอาที่ว่าอย่างไหนเหมาะสมที่จะเอาเป็นกำหนดถาวร เช่นว่าได้ภาพอย่างนี้ได้ดวงอย่างนี้ภาพถาวรแล้วก็กำหนด แน่วแน่ เพื่อจะเป็นอารมณ์สำหรับ เป็นที่ตั้ง แห่งจิตและ เกิดความรู้สึกคือเกิดความรู้สึกหรือชิมทำให้เกิดความรู้สึกว่า กำหนดอารมณ์ คือวิตก พิจารณาอารมณ์คือวิจาร ปีติพอใจที่ทำสำเร็จ สุขมีความสุขในขณะนั้น และเอกัคคตาคือความที่จิตมีอารมณ์เดียวอย่างนั้น เพียงอย่างเดียว เมื่อพิจารณารู้สึกอยู่ทั้งห้าอย่างนี้ก็เรียกว่ามันเป็น สมาธิในระดับที่สมบูรณ์แบบก็คือเป็นขั้นฌานเป็นรูปฌาน ต่อไปก็ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้เป็นละเอียดว่าลด ไอ้ห้าอย่างให้เหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนถึงขั้น ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน แต่เราอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นกันเลย มันยังมากไปสำหรับ คนธรรมดาทั่วไป เอาแต่เพียงว่า สมาธิขั้นไหน กำจัดความรู้สึกกระวนกระวายเลวร้ายที่ทำให้ นอนไม่หลับเป็นต้นจะได้ก็เอาเท่านั้นก็พอ ที่จริงเพียงแค่ว่าวิ่งตามลมเข้าออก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 อยู่ได้เป็นชั่วโมงอย่างนี้ ก็มากมากพอ มากพอในข้อที่ว่าเดี๋ยวนี้จิตอยู่ใต้อำนาจ ของเรา ตอนนี้จิตไม่อยู่ในอำนาจของเรา มันเที่ยวตามสบาย เดี๋ยวนี้จิตมันอยู่ใต้อำนาจของเราเราบังคับให้รู้สึกอยู่แต่อย่างนี้อย่างเดียวมันทำได้ นี่ก็เป็นสมาธิในขั้นที่เรียกว่าเป็นสมาธิเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเป็นได้เองนะคือจะต้องทำแล้ว ไม่เพียงเท่านี้มันจะเข้าขีดที่เรียกว่าอุตริมนุสธรรมคือว่าเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาทำแต่ยังขั้นต้นขั้นแรกแล้วทำไปทำไปจนถึงกับว่าเป็น ฌาน ไปถึงขนาด เป็นอุตริมนุสธรรม คือการปฏิบัติที่เกินกว่าวิสัยคนธรรมดากระทำกันอยู่ นี่คือความเป็นสมาธิ ขอให้ ลองดู จนพบว่ามีประโยชน์ แล้วมันก็จะสมัครทำเองก็จะชอบทำเองจะชอบทำจนเป็นนิสัย อย่าคิดว่าทำนี่เพื่อให้มีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์เหาะได้อะไรได้ มันไม่จริงอย่าไปคิด จะเป็นบ้าก็ได้จะคิดเลยเตลิดไปไม่ต้องไปคิดที่ว่าทำนี่จะมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์ หรือว่าจะมีหูทิพตาทิพมีล่องหนหายตัวอะไรอย่าไปคิดดีกว่าเพราะว่าอันนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรนี่ ประโยชน์อยู่ที่ว่ามันสงบจิตเย็นเย็นเป็นความหมายของนิพพานแม้สมาธิเนี่ยมันก็ได้รับผลเป็นความเย็นใจในความหมายของนิพพานน้อยๆนิพพานล่วงหน้านิพพานตัวอย่าง ในครั้งพุทธกาลหรือก่อนพุทธกาลมีคน หลงบัญญัติไอ้ฌานเหล่านี้ว่าเป็นนิพพานมาแล้วก็มีอย่างนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ จริงยังไม่ถึงนิพพานโดยสมบูรณ์แต่ว่ามันได้รับรสคล้ายกันหรือเป็นรสของตัวอย่าง มันเย็นกว่าธรรมดามากมันเย็นกว่าที่มีชีวิตตามธรรมดามากก็เรียกว่าชิมรสนิพพานเป็นตัวอย่างน้อยๆไปก่อน ก็เดี๋ยวนี้เราต้องการจะมีชีวิตชนิดที่เยือกเย็น เป็นพุทธบริษัทต้องการชีวิตชนิดที่เยือกเย็นไม่ร้อน เป็นจิตใจชนิดที่ว่าไอ้นิวรณ์ตามธรรมดาก็ไม่รบกวน ถ้าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีต้องรู้จักนิวรณ์กันเสียก่อน เดี๋ยวนี้ไม่สนใจหรือไม่มีใครชวนให้สนใจ ว่าไอ้นิวรณ์ทั้งห้านะมันมีอยู่เป็นประจำแก่ทุกคนทุกหนทุกแห่ง คือความคิด น้อมเอียงไปทางกามารมณ์ ความคิดน้อมเอียงไปทางพยาบาทโกรธแค้น จิตแฟบจิตฟูแล้วก็จิตลังเล ห้าอย่างนี้ทุกคนมีด้วยกันทุกคนแต่ไม่มีใครเคยรังเกียจหรือตั้งข้อรังเกียจ แล้วมันก็น่ารังเกียจนะ พออนิวรณ์เหล่านี้มาจิตก็กระสับกระส่ายไม่เป็นสุขนั่งก็ไม่เป็นสุข นอนก็ไม่เป็นสุขจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ดี จิตที่มีนิวรณ์ ขับไล่นิวรณ์ไปได้โดยการทำสมาธิ นี่ก็มีประโยชน์เหลือหลาย เป็นสุขภาพทางจิต อย่างยิ่ง สุขภาพทางกายก็เป็นเรื่องทางกาย แต่นี่เป็นสุขภาพทางจิต ก็ดีขึ้นไปยิ่งขึ้นไป ทำให้มีศีลทำให้มีสมาธิ แล้วก็ทำให้มีปัญญาได้ง่ายขึ้น เอาละเป็นอันว่า ได้บอกให้ทราบถึงเรื่องของสมาธิพอสมควร และ เป็นเรื่องที่ควรจะพยายาม แล้วมันก็จะ สอนให้ในตัวการฝึกจนทำได้ จนทำได้ ถ้าอย่าไปหวัง ให้คนด้วยการสอนอย่าไปหวังให้คนด้วยการสอน หวังให้การกระทำนั่นแหละมันสอน เช่นขี่รถจักรยานเนี่ย ขึ้นก็ล้มขึ้นก็ล้ม คนไหนสอนได้ เหลวทั้งนั้นแหละ การล้มนั่นแหละมันสอนการล้มนั่นแหละมันสอน มันพยายามให้การล้มนั่นแหละมันสอนการล้มเหลวน่ะมันสอนทำไม่ได้การทำไม่ได้แหละมันสอนแล้วมันก็จะทำได้ หรือพายเรือเอาพายเรือหัดพายเรือ ไม่มีใครสอนได้ เพียงแต่บอกให้บอกก็ทำอย่างนั้นมันก็หันไปหันมาอยู่นั่นแหละ แต่ทำไปทำไปทำไปไอ้การที่มันไม่ได้หันไปหันมามันค่อยๆสอน จนกว่าจะพายเรือได้ตรงก็กินเวลาหลายวันเหมือนกัน การทำสมาธินี่ การทำนั่นแหละมันสอน อย่าคิดหวังพึ่งผู้ใดผู้หนึ่งจะมาช่วยสอน พยายามกระทำ เรื่อยไป เมื่อมันล้มมันพลาดก็ทำเรื่อยไปแล้วมันก็จะสอนในทีละนิดละนิด อย่างกับขี่รถจักรยานนี่ล้มทีหนึ่งมันก็สอนให้ทีนิดหนึ่งแหละ ล้มทีหนึ่งก็สอนให้นิดหนึ่งมันก็สอนทุกทีที่ล้มไม่ทำไรมันก็ไม่ล้ม มันก็ไปเปะปะไปได้แต่กระทั่งว่าไปเรียบในการ กระทำนั่นแหละมันสอนเอง เช่นขี่รถจักรยานให้เรียบนี้มันมีใครสอน การกระทำนี่มันสอนเอง ทำสมาธิก็เหมือน ทีนี้ ถ้าขอให้ดูที่อยู่ไกลๆหน่อยนะ การทำสมาธินั้น ตามปกติสะดวกในอิริยาบถนั่ง แล้วก็นั่งชนิดที่คู่ขาเข้ามาหาตัว เรียกว่าคู่บัลลังก์บัลลังก์คือขาที่คู่ ขาที่คู่นี่สำหรับจะรับน้ำหนักรอบด้าน ถ้าว่า เป็นสมาธิ แล้วมันก็ยังไม่ล้ม เพราะมัน มีฐานขาออกไปรอบตัวมากพอ เมื่อจิตเป็นสมาธิ ขนาดไม่รู้สึกแล้วมันก็ไม่ล้มมันอยู่ได้ มันอยู่ได้เหมือนกับพีระมิดสามเหลี่ยมอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ มันอยู่ได้ ฉะนั้นเรานั่งโดยท่านั่งที่ให้มันนั่งอยู่ได้ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วมันก็ไม่ล้ม ที่เขามักจะพูดกันว่า ขาซ้ายขาขวาทับขาซ้ายก็ตามแล้วแต่จะนั่ง ให้มันขัดได้เป็น ถ้าพร้อมหน่อยก็ยกนี่ขึ้นไว้บนนี้ได้ แล้วมันก็ไม่ล้มหรอก จนมันเป็น เหมือนกับหินเหมือนกับตุ๊กตาหิน พอนั่งตัวตรง มันก็ถูกต้อง นั่งตัวตรงหมายความว่ากระดูกสันหลังนะมันตรง เหยียดตรง ไม่กดไม่ทับข้างใดข้างหนึ่งเหยียดตรงทำให้ร่างกายสบายให้เลือดลมสะดวก แล้วก็เริ่มกำหนด ใช้คำว่าเริ่มกำหนดดำรงสติเพื่อการกำหนดลมหายใจ ที่ผ่านเข้าผ่านออกผ่านเข้าผ่านออก แล้วก็ทำไปอย่างตามลำดับที่ว่าวิ่งตามจนสำเร็จ ไปก็เฝ้าดูที่จุดใดจุดหนึ่งจนสำเร็จ แล้วสามารถ ทำให้มี นิมิตเนี่ยนิมิตที่สร้างขึ้นด้วยจิตเนี่ยที่ตรงนั้นเป็นดวงเป็น แล้วแต่มันจะ เกิดได้ไม่ค่อยเหมือนกันเป็นดวงบ้าง เป็นเหมือนกับ น้ำค้างบ้าง เป็นเหมือนกับใยแมงมุมกลางแดดบ้างขอให้มันเห็นอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งที่ตรงจะงอยจมูก ก็เลย เป็นสมาธิ จิตได้รับการฝึกฝนจนถึงกับว่าสร้างนิมิต ซึ่งไม่ใช่ของจริงขึ้นมาได้ สำหรับกำหนดได้ บังคับจิตให้ทำได้ ความเป็นสมาธิ ก็สูงถึงขนาดนี้ นี่เรียกว่าสมาธิสมาธิ ยังไม่พูดถึงวิปัสสนาที่จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นมันอีกขั้นตอนหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราพูดกันแต่เรื่องสมาธิ จิตอยู่ในอำนาจ บังคับได้หยุดอยู่แต่ที่อย่างนี้หรือทำอยู่แต่อย่างนี้ ถ้านอนไม่หลับ ก็ทำ สมาธิอย่างนี้ ก็ช่วยให้นอนหลับ หรือความรำคาญใจอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ก็ไม่ต้องสูบบุหรี่หรือกินเหล้า ทำสมาธิอย่างนี้ ขจัดออกไป หรือว่าจะทำอะไร ให้ดีจะเรียนหนังสือให้ดีจะแม้แต่จะเขียนจดหมายสักฉบับหนึ่งให้ดี ก็ทำจิตให้เป็นสมาธิเสียก่อน คือสำรวมสติจิตเป็นสมาธิ เป็นเรื่องที่มนุษย์เขารู้กันมาแต่โบราณ การสำรวมจิตเป็นสมาธิแล้วจึงทำอะไร เป็นวัฒนธรรม ด้วย จะทำอะไร ทำจิตให้เป็นสมาธิเสียก่อน สมัยอาตมาเป็นเด็กๆ เห็นไอ้เพื่อนเด็กๆด้วยกัน มันทำกันตามๆกันมาไม่รู้แต่ทางไหนทำกันมา เพราะมันจะขึ้นต้นไม้นี่ มันพนมมือหลับตา ว่าอะไร ในใจซะก่อนแล้วมันจึงค่อยขึ้นต้นไม้ สำรวมจิตเป็นสมาธิ หรือมันจะกระโดดลงน้ำมันพนมมือ หลับตาว่าอะไรซะก่อนแล้วมันจึงกระโดดลงไปในน้ำแต่เป็นนักเลง เป็นนักเลงเต็มตัวนักเลงสมาธินักเลงจิต คนโบราณเขาคงเคยทำกันอย่างนี้ รอดตัวมาได้ มันขอให้สนใจ แล้วก็ไป ทำให้ได้ ในฐานะที่เป็นเรื่องของมนุษย์ผู้มีความเจริญ ในด้านจิตใจ หรือว่าเป็นพุทธบริษัท จิตแท้จริง รู้จักใช้ประโยชน์ ในทางจิตใจ แล้วก็จะทำอะไรจะดีทุกอย่าง อย่างที่ว่ามาแล้ว จะซักผ้าก็จิตเป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลาที่ผ้า ที่ซักนั่นเองจะล้างจานที่จิตก็เป็นสมาธิอยู่ที่จาน จะถูบ้านก็สมาธิอยู่ที่ไอ้ไม้ถูบ้าน จะกวาดเรือนก็สมาธิอยู่ที่ไม้กวาด คนธรรมดาใจลอยตามสบายจิตใจอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไอ้มือก็ทำไปอย่างนี้อย่างนี้มันก็ทำได้เหมือนกันแต่มันไม่ดีแล้วมันไม่มีผลในทางด้านจิตใจคือว่าจะเป็นคนที่มีจิตมั่นคง เข้มแข็งเป็นสมาธิ นั่นจงทำอะไรด้วยสมาธิตลอดไปจะก้าวเดินสักก้าวหนึ่งก็ด้วยสมาธิ นี่เป็นชั้นละเอียด จะก้าวแต่ละก้าวก็ก้าวด้วยสมาธิ จะนั่งลงก็นั่งลงด้วยสมาธิจะลุกขึ้นยืนก็ลุกขึ้นยืนด้วยสมาธิ จะเอนลงนอนก็เอนลงด้วยสมาธิมีสมาธิกันทุกอิริยาบถ นี่ก็ยิ่งดีก็ยิ่งดี แค่คือว่ามีสติรู้สึกตัวอยู่ทุกอิริยาบถที่มันจะเปลี่ยนเป็นอะไร ไม่ใช่ใจลอยใจอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นี่มือตีนก็ทำไป อย่างที่ว่าใจไม่ได้รับรู้ด้วย แล้วอาตมา นี้ได้บรรยายประโยชน์ของสมาธิและ วิธีทำสมาธิในเบื้องต้น ให้เป็นที่เข้าใจพอสมควร ที่จะไปฝึกฝนด้วยตนเองได้แล้ว ก็ขอยุติ ในการบรรยายในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน